ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายรัฐศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสา การดูแล บำรุง รักษา มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ พระธาตุดุม และพื้นที่บริเวณโดยรอบ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย ณ วัดพระธาตุดุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการจัดกิจกรรม